จากนี้ไปอนาคตของเวเนซุเอลาจะเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้นะคะ รองประธานาธิบดีเดลซี่ โรดริเกซก็ขึ้นเป็นประธานาธิบดีรักษาการค่ะ อย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้บอกเอาไว้ บริษัทน้ำมันของสหรัฐจะเข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานทางด้านน้ำมัน แล้วก็จะเข้าไปสร้างรายได้ให้กับประชาชน พร้อมกับบอกว่าจะเข้าไปบริหารเวเนซุเอลานายมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐออกมาชี้แจงถึงปฏิบัติการนี้เป็นข้อๆค่ะ อย่างแรกเขาบอกว่าปฏิบัติการนี้ไม่ใช่การรุกรานนะคะ แต่ว่าถือเป็นการใช้อำนาจประธานาธิบดีด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคง แล้วก็มนุษยธรรม เพื่อที่จะปกป้องพลเมืองชาวสหรัฐ ต่อต้านการค้ายาเสพติด รวมไปถึงอาชญากรรมข้ามชาติ อย่างที่สองเรื่องที่สหรัฐจะเข้าไปบริหารประเทศมาโก รูบิโอบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่การบริหารประเทศค่ะ แต่ถือเป็นการบริหารนโยบายมากกว่า นอกจากนั้นเขายังบอกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะเข้าไปกักน้ำมันของเวเนซุเอลา นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ต่อชาติสหรัฐอเมริกา แล้วก็ของประชาชนชาวเวเนซุเอลาสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของการยึดแหล่งน้ำมัน แต่จะเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรถูกนำไปซื้อขายได้ จนกว่ารัฐบาลเวเนซุเอลาจะยอมเปลี่ยนการบริหารทั้งอุตสาหกรรมน้ำมัน เรื่องของมาตรการคว่ำบาตรการค้าน้ำมัน จริงๆแล้วมันเท่ากับว่าเวเนซุเอลามีน้ำมันอยู่มากมายมหาศาลนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ไม่สามารถจะค้าขายกับสหรัฐได้ ไม่สามารถจะใช้สกุลดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายน้ำมันได้ ถามว่าขายให้ประเทศอื่นๆได้หรือไม่ ทำได้ค่ะ แต่ว่ามันยาก แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะถ้ามีใครมาซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลาที่ถูกคว่ำบาตรเอาไว้ สหรัฐก็จะตามไปลงโทษประเทศที่3เหล่านั้นได้นะคะ มาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแบนธุรกิจ หรืออาจจะถูกตัดออกจากระบบดอลลาร์สหรัฐก็เป็นไปได้ อย่างที่2ถ้าสมมติซื้อจริงๆก็ต้องเลี่ยงการใช้สกุลดอลลาร์สหรัฐ ปัญหาจะตามมาในทันทีค่ะ เพราะว่าธนาคารก็จะไม่รับทำธุรกรรมด้วย มีหนำซ้ำประกันก็อาจจะไม่คุ้มครอง ต้นทุนก็จะสูงตามไปด้วย ถามว่าเขาทำจริงๆทำกันได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้วิธีเป็นเรือเงาหรือว่าเรือผีค่ะ นั่นหมายความว่าเปลี่ยนชื่อเรือ เปลี่ยนธง แล้วก็มีการปิดสัญญาณ แล้วก็จะเห็นว่ามีการไปขนถ่ายน้ำมันกลางทะเล ที่ผ่านมามันเกิดขึ้นบ้างไหม ก็มีนะคะ ทั้งจีน รัสเซีย แล้วก็อิหร่าน ถือว่าก็เป็นคู่ค้าสำคัญที่ยังสามารถจะซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลาได้ด้วยการใช้สกุลเงินอื่นค่ะ สื่อต่างชาติออกมาวิเคราะห์ต่อในทันทีค่ะว่าที่สุดแล้วแผนการของทรัมป์ที่จะเข้าไปฟื้นฟูอุตสาหกรรมน้ำมันในเวเนซุเอลานั้นมันจะเป็นจริงได้หรือไม่คำตอบก็คือทำได้แต่ว่ามันไม่ง่ายค่ะเพราะว่าการที่จะให้กลับมารุ่งโรจน์เหมือนยุคทองของเวเนซุเอลานั้นเขาคำนวณแล้วนะคะมันต้องใช้เงินลงทุนอย่างน้อยๆ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเนื่อง10 ปีด้วยกัน น้ำมันในเวเนซุเอลาถึงแม้ว่าจะมีอยู่มากมายมหาศาลแต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันไม่สามารถจะนำไปใช้จริงได้ค่ะน้ำมันดิบในนั้นเนี่ยเรียกกันว่า heavy crude นะคะหรือว่าเป็นน้ำมันดิบชนิดหนักค่ะแต่ในท้องตลาดทั่วไปที่เขาค้าขายกันเป็นน้ำมันดิบชนิดเบาหรือว่า light crude นั่นเองโครงสร้างพื้นฐานทางอุตสาหกรรมน้ำมันในเวเนซุเอลาถูกทิ้งร้างไปเป็น10 ปีมีแต่ความทรุดโทรมเสื่อมโทรมถูกทิ้งร้างไปเสียหายโดนขโมยก็มีไฟไหม้ก็มีเขาบอกแม้กระทั่งท่อส่งน้ำมันเนี่ยบางแห่งยังถูกลักแล้วก็นำไปค้าขายเอาไปขโมยเอาไปขายก็มีค่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้กำลังการผลิตในเวเนซุเอลานั้นน้อยมากนะคะสามารถผลิตน้ำมันได้แค่1ล้านบาร์เรลต่อวันจากที่สมัยก่อนยุครุ่งเรืองเนี่ยผลิตได้มากถึง4ล้านบาร์เรลต่อวัน ท่าเรือขนส่งน้ำมันก็เสียหายค่ะทุกวันนี้การจะเอาน้ำมันลงเรือบรรทุกเพื่อที่จะขนส่งไปยังจีนเนี่ยต้องใช้เวลามากถึง5วันจากที่เมื่อก่อนเนี่ยวันเดียวก็เสร็จแล้วปัจจุบันตอนนี้เหลือเพียงบริษัทเดียวเท่านั้นนะคะจากสหรัฐอเมริกาก็คือเชฟรอนที่ยังคงดำเนินการเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันอยู่ในเวเนซุเอลาด้วยใบอนุญาตพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือจับตาดูอีก2บริษัทที่เหลือนั่นก็คือ Exxon Mobil กับ ConocoPhillips นะคะว่าที่สุดแล้วจะกลับเข้าไปลงทุนในเวเนซุเอลาหรือไม่ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบยืนยันที่ชัดเจนสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก่อนที่บริษัทเหล่านี้จะกลับเข้าไปลงทุนก็คือต้องมั่นใจให้ได้ก่อนนะคะว่าที่สุดแล้วเวเนซุเอลาจะมีเสถียรภาพทางการเมืองที่ต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงเพราะที่ผ่านมาในอดีตถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับบริษัทเหล่านี้มาแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ